แต่ว่าวิธีการ ในการที่จะแก้ กฎหมายแบงก์ชาติเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของรัฐบาลเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับการไป ตัดเท้าให้เข้ากับรองเท้าหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าตัดตีนให้เข้ากับเกือก ครับหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งพลาดท่าไปวิพากษ์วิจารณ์บทบาท ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ในวันที่ เขาจัดแคมเปญแถลงผลงาน ของรัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทย จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระแสตีกลับอย่างถล่มทลาย แล้วก็เหมือนกับว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็พลาดท่า สร้างความเสียหาย ให้กับตัวเองและก็พรรคเพื่อไทย ซึ่งหมดสภาพการเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ก็ว่าได้ จนทำให้พี่เลี้ยงต้องขึ้นไปหิ้วปีกลงมาด้วยซ้ำไป เราจะเห็นจากการที่ แกนนำของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลหลายคนออกมาปกป้องคุณอุ๊งอิ๊ง คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ก็ออกมาบอกว่า คุณอุ๊งอิ๊งแค่สะท้อน ปัญหาของประชาชน ไม่ได้บีบบังคับ แบงก์ชาติ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โพสต์เฟซบุ๊กออกมาเลยว่า ทำไมจะวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติไม่ได้ แบงก์ชาติเป็นองค์กรที่อยู่เหนือการเมืองอย่างนั้นหรือ รวมไปถึง คุณเผ่าภูมิ โรจกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ครับ ก็ออกมาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ ผมเห็นว่าความพยายามทั้งหมด ของแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ออกมาก็ ต้องการที่จะช่วยคุณอุ๊งอิ๊ง และกลบเกลื่อนความผิด ที่เป็นกระแสที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันมานะครับ จริงๆแล้วต้องยอมรับนะครับว่า แบงก์ชาติเนี่ย เป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งใครก็ตามฝ่ายการเมืองหรือสื่อมวลชนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ แต่วิพากษ์วิจารณ์มันต้องวิพากษ์วิจารณ์ด้วยข้อมูลที่เป็นจริง ไม่ได้บิดเบือนข้อมูล แล้วก็ เป็นการวิจารณ์โดยตรงไปตรงมาปราศจากอคติครับ แต่การที่กรณีคุณอุ๊งอิ๊งวิพากษ์วิจารณ์ แบงก์ชาติครั้งนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีอคติ และก็วิพากษ์วิจารณ์ในบทบาทของแบงก์ชาติที่ ไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ ซึ่งเป็นการ ทำลายความน่าเชื่อถือ ของแบงก์ชาติด้วยซ้ำไปครับ คือหลังจากที่แบงก์ชาติไม่ยอมทำตาม ความต้องการของคุณเศรษฐา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเศรษฐาเสนอให้มีการลดดอกเบี้ย แล้วก็ผู้ว่าแบงก์ชาติก็ ไม่ยอมทำตาม เราก็จะเห็นภาพความขัดแย้งระหว่างตัวคุณเศรษฐากับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยอยู่หลายครั้งเลยนะครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลไม่สามารถที่จะไป ทำอะไรแบงก์ชาติได้ หรือไปโยกย้ายกดดันปลดผู้ว่าแบงก์ชาติได้ เพราะว่าผู้ว่าแบงก์ชาติมีเกราะคุ้มกันนั่นก็คือพรบ ธนาคาร แห่งประเทศไทย นะครับ คุ้มครองอยู่ เพราะฉะนั้นเลยทำให้เกิดกระแสการพยายามที่จะ แก้พรบ ธนาคารแห่งประเทศไทย เลยทำให้หลายคนก็ออกมาเป็นห่วง และก็แสดงความคิดเห็นว่าถ้าจะแก้พรบ แบงก์ชาติเพื่อลดความเป็นอิสระไปมันก็ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและก็ ทุกคนก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วย รวมไปถึงอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติอย่างคุณ ประสานไตรรัตน์วรกุล นี่ก็ออกมาคัดค้านอย่างชัดเจนครับ ผมคิดว่าถ้าหากว่า รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะใช้วิธีการ แทรกแซง การทำงานของ แบงก์ชาติ แล้วก็เห็นว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องข้อกฎหมายที่จะไปสั่งการแบงก์ชาติได้เนี่ย และจะใช้วิธีการแก้กฎหมาย ซึ่ง พรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็สามารถทำได้เพราะว่าเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มันอยู่ใน ส่วนของรัฐบาลอยู่แล้ว แต่ว่าวิธีการ ในการที่จะแก้ กฎหมายแบงก์ชาติเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของรัฐบาลเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับการไป ตัดเท้าให้เข้ากับรองเท้าหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าตัดตีนให้เข้ากับเกือก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ตระหนักครับ ถ้าหากว่า รัฐบาลเห็นว่าสามารถทำได้รู้แก่อำนาจ และจะแก้ไขท่ามกลางความขัดแย้ง ในสังคมเกิดขึ้นมากมายเนี่ยก็ขอให้คิดไปถึง ครั้งหนึ่งที่รัฐบาล รู้แก่อำนาจ ใช้เสียงข้างมากลากไป มีการแก้ไขหรือมีการออกกฎหมายพรบนิรโทษกรรม เหมาเข่งหรือว่านิรโทษกรรมสุดซอยล้างผิดให้คนโกง วันนั้นเห็นได้ชัดนะครับว่าประชาชน คัดค้านและก็ไม่เห็นด้วย จึงเป็นที่มาของจุดจบของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ครั้งนี้ผมก็อยากจะให้รัฐบาลชุดนี้ได้ตระหนักนะครับ ทำอะไรลงไปก็ให้คิดถึงความรู้สึกของสังคมบ้าง อย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจย่ามใจ ท้าทายอำนาจสังคม ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ต้องเจอจุดจบและก็เสียงคัดค้านจากประชาชนอย่างแน่นอน ก็ฝากรัฐบาลชุดนี้ไว้นะครับ